ช่วงแรกนะครับ ช่วงคุยนะครับ ก็คืออาจารย์ลอยจะพาคุยเรื่อง Cloud Computing นะ Cloud Computing แล้วเดี๋ยวช่วงหลังนะฮะจะเป็นเรื่องโค้ด ก็ยังคุยเรื่องโค้ดนั่นแหละครับ อันนี้ผม หาเรื่องคุยกับพวกเรานะฮะในเรื่อง keyword ภาษา C Sharp นะซึ่งผมจะบอกว่า keyword new เนี่ยไม่ได้มีเอาไว้แค่สำหรับการสร้าง Object นะครับ แล้วยังมี keyword อีกหลายตัวที่อย่างเงี้ยหลายใจนะครับทำอะไรได้หลายอย่างมาคุยกัน แล้วก็ อาจารย์ลอยว่าไงครับ ตอนนี้
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดีนะฮะ อ่า เรามาเริ่มต้นที่ช่วงแรกดีกว่าอาจารย์
เอาเลยครับ
สักครู่นะครับ <laughs> เออผมรีบนิดนึงครับช่วง ช่วงนี้นะฮะอาจารย์ครับเรื่อง Cloud Computing ของอาจารย์นี่อาจารย์จะเริ่มต้นแนะนำ ชวนคุยเรื่องอะไรครับเพราะว่า Cloud เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรามีเราใช้กันมานานพอสมควรแล้วครับอาจารย์
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์ผมผมเปิด share screen
อ๋ออาจารย์จะเปิด share screen นะครับได้ครับ
Cloud Computing เนี่ยหมายถึงการจัดการให้มีบริการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ในชั่วขณะที่มีความต้องการใช้งาน โดยอาจจะเป็นบริการหลากหลายอย่างเช่นการ host การ run แอป การทำ Database การให้บริการสำหรับงานที่เน้นพลังการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นการทำ ไอ โอ ที การทำ เอ ไอ โดยทั้งหมดเนี่ยทำผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็คิดเงินแบบเฉพาะตอนใช้งาน แล้วก็คิดมากคิดน้อยตามปริมาณการใช้งาน
อืม
อย่างที่เรียกว่า Pay Pay as you go การทำงานแบบ
อืม อืม
Cloud Computing เนี่ยเราใช้วิธีเช่าบริการ จากผู้ให้บริการ Cloud
อืม
แทนที่จะจัดตั้งเซิร์ฟเวอร์หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ จัดตั้งพวก Data Center ของเราเองในองค์กรเนี่ยเราไม่ต้องจัด
อื ม อืมอืม
ข้อดีของการใช้ Cloud Computing ก็คือว่า โครงสร้างพื้นฐานพวก Data Center ในองค์กรเนี่ย ไม่ต้องลงทุนซื้อฮาร์ดแวร์ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ ไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ อย่างเช่นพวกโปรแกรม Database Server โปรแกรมที่เป็น Middleware ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง มาคอยอัปเกรดซอฟต์แวร์ อัปเกรดฮาร์ดแวร์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา Data Center ซึ่งมันจะมีพวกระบบระบายความร้อน ระบบรักษาความปลอดภัย พวกการบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าครับ
เราก็แค่จ่ายเงินเฉพาะตอนใช้งาน แล้วก็จ่ายมากน้อยตามปริมาณการใช้งานเท่านั้น
อืม
นอกจากว่าผู้ใช้ Cloud Cloud Computing เนี่ยจะได้ประโยชน์จาก Cloud Computing แล้วเนี่ย ผู้ให้บริการก็ได้ประโยชน์ได้กำไร
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานชุดเดียวกันเนี่ยให้กับลูกค้าหลายๆรายได้พร้อมๆกัน
อืม ครับ
เนี่ยครับอาจารย์สุเทพ
พอพูดถึง Cloud เนี่ย วาดรูปเมฆนะอาจารย์ รูปเมฆนี่มันความหมายมันคือ Cloud Computing ที่เราคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ รูปเมฆเนี่ยมันถูกใช้มาก่อนนานแล้ว ก่อนหน้าที่จะมี cloud cloud นี่เพิ่งมีมาสิบปี ก่อนหน้านี้มันมีการใช้งานในการเขียนไดอะแกรมเวลาเราพวกการสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ย
อืม
เวลาที่เขาจะเขียนเขียน unit อันไหนในในชาร์ตเนี่ย ที่ไม่ต้องการที่จะระบุว่าในนั้นมีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะเขียนเป็นรูปเมฆ
อ๋อ ไม่ได้ว่าก้อนเมฆแปลว่าอินเทอร์เน็ตเหรอครับ
ภายหลัง
ก่อนหน้านั้นอีก
ไม่ใช่
อา
ก่อนหน้านั้นอีก ต่อมาภายหลังตอนที่มี
อ๋อครับ
cloud เนี่ยเราก็เอาสัญลักษณ์นี้มาใช้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ใช้เป็นรูปเมฆ
แปลว่ามันมีความหมายในเชิงที่ว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในเราไม่เห็นใช่ไหม ไม่รู้ Black Black Box
ใช่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง
อา
เป็นแบบรวมๆ เป็นกลุ่มก้อนของ
ครับ
system บางอย่าง เนี่ยครับ
พอเป็นยุคอินเทอร์เน็ต ก็เลยเอารูปเมฆมาแทนอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็มาพูดถึง Cloud ก็ยังอยู่ที่ก้อนเมฆอีก เรียกว่าเราได้ซ่อนความซับซ้อนอะไรอยู่ในนั้นเยอะ
ใช่
อา
ผู้ให้บริการ Cloud Computing แต่ละรายเนี่ยนะครับ ก็จะมีบริการพื้นฐานคล้ายๆกัน แล้วก็บางบางรายก็มีบริการพิเศษ
อืม
บางรายไม่มี หรือว่ามีแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น
ครับ
Cloud Computing พื้นฐานที่ทุกเจ้ามีให้บริการก็คือพวกการเก็บข้อมูล การทำเครือข่าย การประมวลผลด้วยภาษาธรรมชาติ การทำปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันมาตรฐานที่ใช้ในสำนักงานทั่วๆไป
อืม
อย่างเช่นพวก Office แล้วก็
อะฮะ
สรุปคืองานแทบทุกอย่างที่เราทำได้
ครับ แทบทุกอย่างเลย
ที่ทำได้ใน Office เนี่ย
อา
สามารถทำได้ใน cloud
อย่างงี้อีกหน่อยหนึ่ง
ว่า
อีกหน่อยหนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ตามบ้านก็ไม่ต้องแรงมากก็ได้เปล่าครับอาจารย์
ใช่ เป็นทำหน้าที่เหมือนเป็นแค่ terminal เปิดเบราว์เซอร์อย่างเดียว
อา ดูเหมือนย้อนยุคนะ
เหมือนสมัยโบราณใช่ไหมครับ
ใช่
เราไม่ต้องผูกอยู่กับฮาร์ดแวร์ เพราะว่า
อะฮะ
บริการทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยเราก็จะทำผ่านคลาวด์
อืม
ยกตัวอย่างเช่น การประยุกต์ใช้งานก็มีพวกงานที่มีคนใช้กันเยอะ อย่างเช่นพวก Gmail Outlook Mail Dropbox OneDrive
อืม อืมอืม
Google Drive พวกนี้เป็นเป็น
อืม
Cloud Service ทั้งหมด
ทั้งนั้นเลย พวกที่เราต้องเสียตังค์ให้เขาทั้งนั้นเลย
ใช่ หรือว่าการนำภาพจากสมาร์ทโฟนที่เราถ่ายถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยไปเก็บเป็น
อะฮะ
backup เอาไว้
อือฮึ
หรือว่าเป็นงานที่จำกัดอยู่เฉพาะในองค์กรอย่างเช่น การนำแอป หรือว่าข้อมูลของหน่วยงานไปใส่ไว้ในคลาวด์
อืม
ผู้ให้บริการภาพยนตร์ออนไลน์อย่าง Netflix เนี่ยนะครับ ก็ใช้ Cloud Computing เหมือนกัน ในการส่งภาพยนตร์ไปยังผู้ชม
อืม
แล้วก็ใช้ Cloud Computing กับกิจการภายในของบริษัทด้วย การใช้ Cloud Computing ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกหลักสำหรับหลาย ๆ แอป ที่มีผู้ผลิตซอฟต์แวร์จำนวนมากขึ้นเรื่อย ๆ เสนอบริการของตนผ่าน Cloud ในลักษณะที่เรียกว่า Software as a Service ซึ่งเราก็ใช้กันอยู่ตลอดเวลา
อืม
ผู้ใช้จะเรียกใช้งานก็ต้องผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านในเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็มีบริษัทอีกหลายบริษัทที่กำลังจะเปลี่ยนแบบจำลองธุรกิจ
อืม
จากการขายซอฟต์แวร์เป็น Stand alone เนี่ย ไปเป็นให้บริการแบบสมัครสมาชิก แล้วก็ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
โดยเสียค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนเป็นครั้งเป็นคราว
ครับ
เนี่ยครับอาจารย์
อ๋อนั่นแหละ ครับ ครับ <chuckles> เป็น cloud เลยครับ ก็แสดงว่าคนที่ใช้ cloud เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็น end user แบบคนทั่วไปก็ได้แต่ว่าเป็นลูกค้าที่ใช้ cloud หนักๆเนี่ยอย่างเช่น Netflix หรือว่า Dropbox อย่างเงี้ยก็ ใช้ cloud ใช้เขาใช้ cloud ของที่ไหนครับอาจารย์
Netflix ใช้ของ Amazon ครับ
อืม เจ้าใหญ่เลยไหมฮะใหญ่สุดเลยไหมฮะ Amazon
ใช่ เป็นเป็นก็ Big Player คนหนึ่ง
อ่า หลักๆก็จะมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็มีอยู่ สาม เจ้านะครับ มี Amazon มี Microsoft แล้วก็มี Google
อืมครับ แล้ว Microsoft ก็วางวางเกี่ยวกับ Cloud ของตัวเองเนี่ยไว้ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกเรียกว่า ถ้าคนที่ทำอย่างสาย .เน็ต อย่างพวกเราเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะฮะเพราะว่ามัน integrate กันได้ได้ดีมาก
ใช่ครับ อย่างที่เห็นในไดอะแกรมเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าการเขียน
ครับ
ไดอะแกรมของ network เนี่ย เรานิยมใช้สัญลักษณ์รูปเมฆเป็นก้อนที่ไม่ระบุว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
อืม
หรือว่าเป็นระบบที่เข้าถึงผ่านอินเทอร์เน็ต
อืมครับ
ซึ่งที่ตั้งของมันเนี่ยไม่มีผลต่อผู้ใช้
ครับ
ผู้ใช้จะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ ไม่มีความแตกต่างในการใช้งาน
ครับ
แล้วก็เวลาเราดูแผนภูมิเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าภายในเมฆภายในสัญลักษณ์เมฆเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างใน เพราะว่าไม่เกี่ยวกับการใช้งาน
อืม
เนี่ยครับอาจารย์
ครับ นี่แหละก้อนเมฆที่คุ้นเคยของเราอ่า
ความเป็นมาของ Cloud Computing นะครับ
อ่าแล้วแล้ว
มันเริ่ม
ฮะ
เพิ่งจะเริ่มเมื่อปี สองพัน นี่เอง แต่ว่าการใช้งานการทำงานแบบ Computer as a Service เนี่ย มีมานานกว่านั้นมากเลย คือมีมาตั้งสมัย หกสิบ
โอ้
ตอนเป็นเด็กเลย
ก่อนผมเกิด <laughs> ครับผม
ก็คือการใช้งานแบบเนี่ย
<laughs>
Mainframe เห็นในรูปไหมครับ
นะครับโอ้ผมได้เห็นภาพเก่าๆแล้วผมก็รู้สึกอืมชอบนะ โอ้โหครับเป็นไงฮะ
สมัยโบราณก็ไม่มี พี ซี ใช่ไหมครับ เขาก็มี Mainframe แล้วก็ บริษัทต่างๆเนี่ยที่ต้องการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็จะใช้วิธีว่า
อืม
เชื่อมเข้าไป โดยที่ว่าผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะจัดหาให้มีตัว
อืม
terminal ตัว terminal ก็เป็น
อืม
หน้าตาคล้ายๆเครื่อง teletype คือมีแป้นพิมพ์มีปรินเตอร์อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ connect เข้ามาผ่านโมเด็ม ใช้วิธี dial up เข้ามาเข้าที่ mainframe
อืม
แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันได้
อืม
ใช้วิธีแบบ time sharing ใช้เทคนิคพวก
ครับ
time slicing อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าบริการแบบนี้มันหมดความนิยมลง เพราะว่ามี พี ซี เกิดขึ้นมา ทำให้หน่วยงานสามารถมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองได้
ครับ อืม
แล้วก็ต่อมาก็มีการนำคอมพิวเตอร์มาเชื่อมกันเป็นกลุ่มก้อนทำเป็น Data Farm ทำเป็น Server Farm เป็น Data Center อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อสำหรับใช้ในบริษัท แต่ว่าต่อมาเนี่ย Cloud Computing ได้รับความนิยมแทนที่ Data Center ภายในบริษัท เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า
อืม
นี่ครับอาจารย์
อืม ครับ แหม บรรยากาศแบบนี้ ผมเคยแต่ได้ยินแล้วก็ไม่เคยสัมผัสเองเนาะ
ผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน
ดูโลกมัน ดูโลกมัน มันวนๆไหม
ใช่
ตอนแรกมันรวมศูนย์เนาะ แล้วเราก็ไปทำใช้แชร์กันใช่ไหม เพราะมันมี มัน มันมีน้อยอะเนาะ ต่อมามันก็มาทำให้ พี ซี มัน มันแรงขึ้นนะ ก็หมดความสำคัญตรงนี้ไป แล้ววันนี้ก็กลับมาอีก สุดท้ายน่าจะเกิดดีทั้งคู่นะ คือให้ทั้ง ทั้งส่วน เอ่อ center นี่ก็แรงด้วย แล้วก็เครื่องของมนุษย์ทั่วไปก็แรงด้วย น่าจะยิ่งดี
ใช่ครับ ถ้าดูในไดอะแกรมนี้นะครับ จะเห็นว่าไอ้ Cloud Computing เนี่ยมันมีอยู่
อืม
สาม แบบ มีแบบ Public ก็คือทุกคนเข้าได้หมดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีแบบ private private นี่คือเป็นแบบ on on premise on เอ่อเขาเรียกว่าอะไร on prem อะคือแบบตั้งอยู่ในสำนักงาน
ครับ
ตั้งอยู่ในหน่วยงานนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแบบ hybrid ก็คือผสมผสานกันระหว่างสองอย่างนี้ นี่ครับอาจารย์
อืม ไม่มีหลายระดับ แล้วของ Microsoft เองนี่อาจารย์จะลงลึกไหมครับวันนี้ Azure
จะพูดถึงเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ความสำคัญของเรื่อง Cloud Computing เนี่ยนะครับ จากการค้นคว้าของของ ไอ ดี ซี เนี่ยนะครับเขาพบว่าตอนตอนนี้ค่าใช้จ่ายทางด้าน ไอ ที ในองค์กรทั่วโลกเนี่ย สามในสี่เป็นค่า Cloud
ครับ เยอะมาก
ครับ ส่วนการจัดตั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์สำหรับ Data Center ภายในองค์กรเนี่ย มันจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีการย้าย Cloud ย้ายไป
อืม
Cloud มากขึ้นไป
อืม
ที่นะครับ
ครับ
มีทั้งใช้พวก Public Cloud แล้วก็ Private Cloud
อ๋อ หมดนี่คือ cloud หมดเลยนะฮะ ทั้งสามสีเลยนะครับ
ครับ
กราฟนี้ อืม
หน่วยงาน สี่ห้าหนึ่ง Research เนี่ยเขาทำนายว่าภายในปีนี้องค์กรส่วนมากเนี่ยจะย้ายไปย้าย workload ทั้งหลายเนี่ยไปที่ Cloud
อืม
ขณะที่ Gartner ทำนายว่าองค์กรที่ย้าย workload ไปที่ Cloud แล้วครึ่งหนึ่งในปีนี้จะย้ายไปทั้งหมดเลย
ครับ
ย้ายไปทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ที่เห็นเนี่ยก็เป็นสัดส่วนของการใช้ Cloud นะครับ ไดอะแกรมที่เห็นเนี่ยนะ
อืม
จะเห็นว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ยเป็น A เป็น ไอ เอ เอ เอส ก็คือ เอ่อ Infrastructure as a Service แล้วก็สีส้มเป็น Infrastructure เอส เอส เอ่อ เอส เอ เอ เอส
ครับ
ส่วนสีเขียวก็เป็น พี เอ เอ เอส เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้
ครับ S S A
เลยว่ามันคืออะไร
A S คืออะไรครับอาจารย์ ย่อย่ออ๋อยังพูดยังหัวข้อต่อไปใช่ไหม
ครับ
อ่าครับผม
เอ่อ Cloud เนี่ยมัน
ซอฟต์แวร์ นะฮะ
Cloud มันจะมีอยู่มัน Cloud นี่มันก็เหมือนขนมชั้นนะครับคือมันเรียงกันซ้อนกันอย่างเงี้ยมีอยู่สาม
อืม
ระดับเป็นพีระมิดเงี้ยนะครับ
อืมอืม อืม
ดูข้างล่างสุดก่อนนะครับ ข้างล่างสุดก็คือ ไอ เอ เอ เอส หรือว่า Infrastructure as a Service
ครับ
แบบจำลองอันเนี้ยเป็นการเช่าฮาร์ดแวร์เหรอฮาร์ดแวร์ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมีทั้งแบบจริงแล้วก็แบบเสมือนนะครับ ก็คือเป็นพวก วี เอ็ม เช่าหน่วยเก็บข้อมูล เช่าพวกอุปกรณ์เครือข่าย บริการแบบนี้เหมาะสำหรับหน่วยงานที่ต้องการที่จะสร้างแอปเองทุกส่วนเลย เมื่อจะสร้างแอปเองก็ต้องการที่จะควบคุมจัดการฮาร์ดแวร์เองทุกส่วน เช่นไปติดตั้ง โอ เอส ไปทำ setting อะไรทุกอย่างเองทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องเป็นองค์กรที่มีบุคลากรที่สามารถนำพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆมา integrate กันได้ Oracle เขาวิจัยนะครับก็พบว่า สองในสาม ของผู้ใช้ ไอ เอ เอ เอส เนี่ยบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานออนไลน์แบบเนี้ยช่วยให้การสร้างนวัตกรรมเนี่ยทำได้ง่าย เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาไปทำพวก
อืม
deploy app service อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากับการบำรุงรักษา
จริงครับ
แต่มีครึ่งหนึ่งนะครับของผู้ใช้บอกว่าการทำ ไอ เอ เอ เอส เนี่ยยังไม่ปลอดภัยเพียงพอสำหรับข้อมูลที่มันวิกฤตวิกฤตมากๆ พวกที่มัน critical data อะไรเงี้ย
อืม
ชั้นถัดมานะครับ Platform as a Service หรือว่า พี เอ เอส เนี่ย
ครับ
คือเป็นระดับที่สูงขึ้นมาชั้นหนึ่ง ระดับนี้มีทุกอย่างของไอ้ตัวล่างนะครับ
ครับเดี๋ยวโทษนะครับอาจารย์พอดีเห็นคอมเมนต์มาว่าอาจารย์เสียงเบาไม่ทราบอาจารย์ใช้ไมโครโฟนใกล้ขึ้นปากใกล้ปากมากขึ้น
โอเคครับ
ครับโอเคทีนี้เป็น
มีทุกอย่างที่
พี เอ เอส อ๋อมันจะมันจะเป็นมีทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างด้วยอ่า
ใช่
อ๋อครับผม
ก็คือพวกฮาร์ดแวร์ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน พวกการใช้งานคอมพิวเตอร์ เช่นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ทั้งแบบจริงแบบ วี เอ็ม หน่วยเก็บข้อมูล อุปกรณ์เครือข่ายอะไรพวกเนี้ย บวกด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็น
อืม
middleware ทั้งต่างทั้งหลาย ที่ต้องใช้ในการสร้างแอป อย่างเช่นพวก Database Management Operating System แล้วก็ Development Tool
อ่าฮะครับ
ส่วนแบบสุดท้ายไอ้ตัวบนสุดเนี่ย Software as a Service เนี่ยเป็นแบบที่เราใช้กันเยอะสุด
อืม
ไอ้ตัวที่อยู่บนสุดเนี่ยนะครับ จะมีสิ่งที่อยู่ข้างล่างครบหมดทุกอย่าง แต่ว่าผู้ใช้เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
อืม อืม
ไม่ได้ไปยุ่งกับพวกฮาร์ดแวร์หรือว่า middleware เลย ใช้ตัวแอปเลย ก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็รันแอปเลย อย่างเช่นพวก Facebook Gmail
อืม
ส่วนการใช้งานทางธุรกิจก็เป็นซอฟต์แวร์ประเภทที่เรียกว่าอะไรนะ Customer Relationship Management หรือว่า ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็พวก Enterprise Resource Management หรือว่า อี อาร์ เอ็ม ยกตัวอย่างเช่นซี
อืม
อาร์ เอ็ม ของบริษัท Salesforce นะครับ
ครับ
บริษัทนี้ก็ทำ ซี อาร์ เอ็ม ที่ว่าขายดีมีชื่อเสียง แล้วก็พวกโปรแกรมอย่างของ
อืม
Microsoft Office สามหกห้า นี่ครับอาจารย์
ครับ ผมใช้ทั้งนั้นเลยพวกนี้ <chuckles>
ไปนั้นเลยใช่ไหม
เออ ใช้ ทุกวันจ่าย จ่าย จ่ายค่าบริการต่างๆ ที่เป็น Subscription ที่ว่านะ เยอะอยู่ ครับ อ่ะ ต่อเลยครับอาจารย์
ประโยชน์ของ Cloud Computing คืออะไรครับ มันก็แตกต่างกันไปนะครับ
อืม
ตามแต่ละหน่วยงาน แล้วก็การประยุกต์ใช้งาน แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Cloud Computing หมายถึงหน่วยงานไม่ต้องซื้อ แล้วก็ไม่ต้องบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน คือมันหมดยุคที่เราจะไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มาติดตั้งทำเป็น Data Center มาอัปเดตซอฟต์แวร์ ระบบปฏิบัติการ แล้วก็ทำกระบวนการปลดระวางใช่ไหมครับ เวลาฮาร์ดแวร์มัน มันตกรุ่น ต้องเอาฮาร์ดแวร์ไปทำลายอะไรเงี้ยนะ เพราะว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยจะถูกดำเนินการโดยผู้ให้บริการ Cloud Computing
ครับ อืม
งานที่ให้บริการสาธารณะสำหรับคนหมู่มากอย่างอีเมลเนี่ย น่าจะ work กว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนจากการจัดตั้ง Data Center ภายในบริษัทไปใช้บริการ Cloud แทน เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆที่ให้บริการ Cloud เนี่ย มักจะมีบุคลากรที่ช่ำชอง แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำระบบความรักษาความปลอดภัยข้อมูลมากกว่าบริษัทเล็กๆ
อืม
เพราะว่ามันต้องจ้างคนพวกนี้เยอะ บริษัทเล็กๆก็ไม่สามารถที่จะจ้างคนพวกนี้ประจำไม่ได้ ทำให้ Cloud Computing เนี่ยมักจะมีระดับความปลอดภัยสูงกว่าการจัดตั้ง Data Center
ครับ
อย่างเช่นหน่วยงานที่มีข้อมูลที่อ่อนไหวมากๆ อย่างเช่น เพนตากอน หรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ใช้ Cloud
ครับ
ของ Microsoft ใช้ Azure นะครับ
อืม ครับ ก็แสดงว่า Cloud ก็มีความแบบที่ว่าเราน่าจะเชื่อถือได้เลยล่ะ
มีความปลอดภัยกว่า
อืม
ใช่ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยในเรื่อง Physical นะครับ Physical คือต้องคอยดูแลว่าไม่ให้เครื่องล่ม ไม่ให้ไฟไหม้ ไม่ให้แผ่นดินไหวถล่ม Data Center down อะไรเงี้ยนะครับ แต่มันหมายถึงความปลอดภัยทางด้าน ไซเบอร์ด้วย อย่างเช่นการโจมตีทางไซเบอร์อะไรเงี้ย
อืม
บริษัท Cloud ที่อย่างอย่างของ Microsoft Azure เขาจะมีพวกทีมงานที่ว่าต่อต้านเรื่อง Cyber Attack เนี่ยเยอะ
อืม
เป็นทีมใหญ่คอยดูแลกัน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
การใช้บริการ Cloud ก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยสามารถดำเนินการเกี่ยวกับโครงการต่างๆได้เร็วขึ้น เพราะว่าสามารถทดสอบแนวคิดได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ประหยัดกว่าด้วยเพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายตามที่ใช้งานทำให้บริหารโครงการได้ยืดหยุ่น
อืม
สามารถจัดให้มีบริการใหม่ๆได้โดยไม่ต้องกังวลว่าโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เนี่ยจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือไม่
อืม อืม
ถ้าหากว่าบริการนั้นน่ะได้รับความนิยมมากมีคนเข้าเยอะนะครับก็สามารถขยายความจุในการทำงานในการรองรับผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็วที่เรียกว่าการ scale up scale down นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบางแอปบางบริการเนี่ยผู้ใช้เนี่ยการใช้งานมีคนเข้ามากน้อยเนี่ยมันไม่สม่ำเสมออย่างเช่นบางช่วงของสัปดาห์มีคนเข้าเยอะหรือบางช่วงของปีมีคนเข้าเยอะอันนี้เวลาที่เราจะตั้ง Data Center เราก็ต้องทำขนาดให้มันใหญ่พอที่จะรับ workload ช่วงที่มีคนใช้มากสูงสุดได้
ครับ
แต่ว่าไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานอะไรอยู่เฉยๆเสียเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม
มันก็คือว่าเราต้องไปลงทุนไว้เยอะแต่ว่าใช้งานน้อย
อืม
แต่ถ้าใช้ Cloud Computing เนี่ยมันจะสเกลได้โดยอัตโนมัติผันแปรไปตามปริมาณของการถูกเรียกใช้งานเนี่ยครับอาจารย์
ครับ อืม อืม ครับ นี่ก็คือเราจะได้เห็น โอเค Cloud นี่มีประโยชน์แน่นะครับ ใน ในแง่ที่ว่าไม่ว่าจะเป็น end user หรือจะเป็นคนที่ทำซอฟต์แวร์ หรือบริการต่างๆ ครับ เอ่อ อาจารย์ เอ่อ แล้วอาจารย์ อันนี้ นี่ นี่ภาพอะไรครับอาจารย์
ภาพนี้เป็นเอ่อไดอะแกรมที่เห็นว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถต่อเชื่อมกับ Cloud โดยใช้ วี พี เอ็น ได้
ครับ
พอต่อพอต่อเชื่อมโดยใช้ วี พี เอ็น แล้วก็จะเหมือนกับมีเส้นทางส่วนตัวไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่แบบทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะ
อืม
รักษาความปลอดภัยหรือว่าความเป็นส่วนตัวได้
ครับ
รูปนี้ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆของระดับชั้น พี เอ เอส
อะฮะ
ต่อไปเรามาดูเรื่อง Azure หน่อยนะครับ
ครับ ดีครับ
ไม่อยาก ไม่อยากจะยกตัวอย่างของเจ้าอื่น เพราะว่าไม่มีความรู้ ยกตัวอย่างของ Azure แล้วกันนะครับ
เอาเลยครับ Azure นะครับ ไม่อ่านว่า Azure เหรออาจารย์
เอ่อ เรื่องนี้ผมได้คุยกับ Microsoft Thailand แล้วนะครับ
ครับ Microsoft อ่านว่า
เจ้าหน้าที่
Azure
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ Microsoft เนี่ย วันนั้นไปนั่งคุยกันเขาเป็น เอ่อ อะไร Evangelist ผมถามเขาว่าตกลงไอ้เนี่ยอ่านว่าไงอะ
ครับ อา
เขาบอกว่า อ๋อ Azure
ครับ
ผมถามว่า อ้าว ท ทำไมอ่าน Azure ไม่ ไม่อ่าน Azure เขาก็หัวเราะเขาบอกว่า
ครับ
ก็ Marketing เขาบอกให้อ่านงั้น
อา ก็คือพอเราตั้ง standard แล้วทีนี้เราก็เรียกว่า Azure Azure ก็ออกเสียงง่ายดีนะสำหรับคนไทยๆเราก็ Azure <chuckles> ออกจีนๆนิดนึงด้วย Azure ครับ
ใช่ ง่าย
อ่าโอเค Microsoft Azure
แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย
ครับ
มันอ่านว่า Azure
ครับ
คือ ถ้าอ่านว่า Azure เนี่ย มันจะคล้าย ๆ Sewer ที่แปลว่าท่อระบายน้ำ แต่ถ้าอ่านว่า
อืม
Azure เนี่ย มันจะคล้ายกับว่า Ass- Assure ที่แปลว่ารับประกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็คงจะเป็นความหมายซ่อนที่เขาต้องการแหละมั้งครับ <chuckles>
คน อาใช่ คนที่ตั้งชื่อ พรอดักต์ ก็คงไม่คิดจะให้มันความหมายคล้าย ๆ กับท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไร เรียก Azure หรือ
ครับ
Azure ก็ได้
Azure นี่คือสีฟ้า
ใช่ครับ
ครับ
Azure ก็เป็นยี่ห้อ Cloud Computing ของบริษัท Microsoft นะครับ
ครับ
ประกอบไปด้วยบริการ Cloud Computing ในรูปแบบต่างๆจำนวนมาก แล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้บริษัทหรือหน่วยงานต่างๆ
อืม
สามารถที่จะประมวลผลข้อมูลในองค์กร หรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ได้โดยไม่ต้องจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐาน สามารถที่จะ deploy จัดการแอปในระดับใหญ่ที่มีผู้คนใช้ทั่วโลกได้ โดยใช้เครื่องมือแล้วก็ Framework Framework อะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัด
อืม
ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะของ
อืม
Microsoft นะครับ
อืม
เป็นแบบไหนก็ได้อะ
เอ๊ะผมคิด ผมคิดอย่างนี้นะอาจารย์ ไอ้การที่เรามี cloud เจ้าใหญ่ๆ อย่าง อย่างของ Microsoft หรือ Amazon Amazon อย่างเงี้ยนะ มันทำให้สตาร์ทอัพเจ้าเล็กๆเนี่ย แข่งกับเจ้าใหญ่ได้เร็ว แล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเรามีแพลตฟอร์มที่อุ้มชู ใครมาที่หลังก็ติดปีก ติดปีกได้ ได้ ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ตอนเนี้ยขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วล่ะ
อ่า ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเฮ้ยสมัยก่อนต้องมีทุนทำเซิร์ฟเวอร์ทำ Data Center ใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันแค่จ่ายเป็นรายเดือนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ งี้มันเรียกว่ากะ เป็นการ เอ่อ อะไรอะ เอ่อ
โลกมัน
Democratize หรืออะไรนะ
ยังไงนะอาจารย์ ฟังไม่ทัน
คือมันทำให้การทำงานแบบใหญ่เนี่ย มันกระจายไปถึงบริษัทเล็กๆ ผู้คนทั่วไปได้
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะ Big Player เหมือนอย่างสมัยก่อน
อ่า ใช่ โลกเราจะไปได้เร็วกันอีกเยอะเลยครับ อ่า ครับ
คุณสมบัติเด่นนะครับ หรือว่าฟีเจอร์ของ Azure นะครับมีหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นความปลอดภัย เขาก็เนี่ยครับ มีระบบความรักษาความปลอดภัย คือมี มีทีมงานที่ว่าคอย ติดตามเฝ้าดูว่ามีการเจาะระบบไหม
อืม
มีอะไรไหม
อืม
คือแบบ สมมุติว่าก่อการร้ายเนี่ยนะครับ เขาเอาระเบิดไปวางที่ Data Center เราอะนะ มันก็จะล่มใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ว่า Azure เนี่ยมันทำอย่างนั้นยากขึ้น เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า Data Center ของ Azure อยู่ที่ไหน เขาปิดลับ
ครับ
แล้วมันก็มีอยู่ทั่วโลก แล้วก็แต่ละ Region เนี่ยมันจะมี Redundant ก็คือมีทำเป็นหลายอันที่มัน Mirror กันอยู่ตลอด
อืม อืม
ถ้าหากว่าที่หนึ่งมันล่ม
ครับ
มันแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ย มันก็จะ backup switch ไปอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ ก็ดีมาก เรื่องความปลอดภัย เยี่ยมเลย
ความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะ comply ตาม เอ่อ กฎระเบียบ มาตรฐานสากลต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บริษัทบางบริษัทเนี่ย เขาไม่มีทีมไอที เขาไม่อยากทำ ไม่อยากตั้งทีมไอทีในบริษัท เขาต้องการที่จะ outsource หมดเลย
อือฮึ อือฮึ
outsource ทีมไอทีด้วย outsource ตัว
อืม
ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์อะไรด้วย Azure ก็รับ
อืม
outsource ลักษณะนี้ด้วย เพราะว่า Azure เขาจะมีพวก partner ต่างๆ ที่ทำเรื่องนี้อยู่
ครับ
ก็จะ
ครับ
เสนอเป็น solution ให้ได้เลย
อืม
แล้วก็ Azure ก็มีบริษัทดังๆ ที่ใช้งานนะครับ อย่างเช่น อ๋อ รูปนี้เป็นรูปของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ พวก framework พวกแพลตฟอร์ม พวก Infrastructure อะไรต่างๆ ที่ไม่ ที่ Azure สนับสนุนนะครับ
อืม
เห็นว่าหลากหลายหลายแบบ ยกตัวอย่างเช่น อันบนสุดจะเป็นพวก DevOps ก็จะมีหลายอัน มีใครรู้จักตัวไหนบ้าง
<chuckles> ผมว่าคุ้นหลายตัวเลยนะครับ ครับ GitHub ด้วยนะ นะ <chuckles>
GitHub ด้วย
<chuckles>
คงไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่า Microsoft ซื้อ GitHub มาทำไม
อา
เพราะตอนนี้ GitHub integrate เข้าไปกับบริการอะไรเต็มไปหมดเลยของ Microsoft
อืม <chuckles> ครับผม
บริษัทดังๆที่ใช้เนี่ยนะครับ
อันนี้คือ
ก็อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นบริษัทพวกนี้ เป็นบริษัท
อืม
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่เป็น Fortune ห้าร้อย เนี่ยนะครับ ใช้ Azure
อืม
อย่างเช่นสาม
อืม
เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู Adobe
อืม อืม
Merck
อืม
เอช พี เอ บี บี
อืม
Accenture Airbus Exxon Mobil Mobile Bayer อะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ สุด ๆ
Lufthansa Azure ทำงานได้กับหลากหลายเทคโนโลยีนะครับ อย่างที่เห็นตะกี้ แล้วก็การใช้ Azure ก็จะประหยัดเพราะว่าไม่มีค่า upfront เราจ่ายเงินค่าใช้ตามที่ใช้จริงๆนะครับ โดยที่ว่ามี pricing plan ให้เลือกหลายแบบ ขึ้นอยู่กับขนาดของแอปที่เราต้องการทำ หรือว่าขนาดของ Data Center ที่เราต้องการตั้งขึ้นมา
อืม
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้งานได้ฟรี มีบัญชีแบบฟรีให้ทดลองใช้งานพร้อมมีเครดิต สองร้อย เหรียญสหรัฐ การใช้งาน Azure เนี่ยใช้ในระดับอุตสาหกรรมได้
อืม
เพราะว่ามีโซลูชันที่รับรองอุตสาหกรรมทุกแบบเลย แล้วก็ตอนนี้มี
อืม
มีอุตสาหกรรมหลายอย่าง หลายบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งที่ใช้ Azure อยู่ อย่างเช่น Toyota อย่างเช่น Cat ที่ทำรถแทรกเตอร์นะครับ
อืม
อย่างเช่นบี
อืม
เอ็ม ดับเบิลยู Boeing อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ทำงานได้ทั่วโลกนะครับ เพราะว่า Azure เนี่ยมี มี Data Center ตั้งอยู่ที่ต่างๆ แบ่งเป็น ห้าสิบแปด
อืม
Region อย่างที่เห็นในแผนภูมิเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้งานได้ใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ แล้วก็ความเร็วของในแต่ละ Region เนี่ยจะสูงสุด หนึ่งจุดหก พี บี พี
อื้อฮือ
เอส
ครับ คือเร็วจัด ๆ ใช่ไหม
เร็วจัด
ครับผม
ๆเนี่ยครับอาจารย์
ครับ นี่ก็ได้รู้จัก Azure กัน หลาย ๆ อย่างเลย ตอนนี้อาจารย์ถึงหัวข้อที่เป็นเรื่องของ Security เรื่องของ เอ่อ อันนี้อาจารย์จะ จะพูดถึงแค่ส่วนของ Azure ใช่ไหมครับ
แค่นี้พอดีกว่าวันนี้ครับ
ครับ
เลยเวลาแล้ว
เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงอาจารย์
<chuckles>
อาจารย์ไม่สบายหรือเปล่าครับ ผมเห็นเสียงอาจารย์
แอร์มันเป่าครับ
นิดหน่อย อ๋อ แอร์มันเป่านะครับ โอเค ครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยกัน <laughs> อยู่คนละที่นะครับเนี่ย แล้วก็ผมก็เนี่ยได้นัดอาจารย์แล้วก็ได้คุยกันทุกๆสัปดาห์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ